น้องไอ น้องอาชินะครับได้ดูการแสดง ศิลปินเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยช่วยกันสนับสนุนเป็นกำลังใจครับ และน้องเจ้าเอ๋ยนะฮะ
ผมชื่อวากีนะคะ กับฟ้ากับทุกที่ ปอดแม่ดาวาที กับน้องพี่แม่พ่อ ช่วยเชียร์ให้หนูทั้งคู่ เหมือนกับลุงกุ้งก็พอ
ช่วยเชียร์ให้ดังรุ่งเหมือนกุ้งก็พอฮะ
ผมยังเป็นเด็กเล็กนะ ผมไม่รู้จักเดียงสา ผมเล่นกะโหลกกะลา ไม่ว่าภาษาของไทย อย่างอื่นก็ไม่สนใจ เดี๋ยวผมอยากได้รางวัลรางวัล หนูยังเป็นเด็กเล็กนะ ยังไม่รู้จักเดียงสา ชอบเล่นตลกกะลา ไปตามอาสาไม่เสีย เพราะหนูลืมตาอ้าปากให้หนูก็อยากมีเมีย
ไอ้ตัวนี้น่ากลัวพอโตมาลืมตาอ้าปากได้จะมีเมียซะแล้ว
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังผมร้องกันสักหน่อย หนูร้องไม่มากไม่น้อย มาฟังหนูหน่อยได้ไหม ถ้าได้รางวัลสักหนึ่งร้อยบาท จะร้องให้ขาใจตา
ถ้าไม่ถึงร้อยยี่สิบก็เอาเถอะลูกเนาะ
ปีนี้หนูโตเป็นสาว อายุเราๆสี่ขวบ ถึงเราจะไม่สาวอวบ แต่เนื้อเราก็แน่นๆ เกิดมาตั้งหลายปี ยังไม่เคยมีแฟน
ใครก็เนาะมาใช้ข้างหลังเด็กโอ้โห ถวายบังคมเพคะ พระโอรสทั้งสี่พระองค์และพระธิดาอีกหนึ่งพระองค์เพคะ วันนี้ พระโอรสทั้งหลายนะลืมอะไรกันหรือเปล่าเพคะ
ใช่ เราต้องไปขึ้นเฝ้าเสด็จอา
ใช่แล้วเพคะ งั้นเรารีบไปกันดีกว่าเพคะ
ทั้งหมดก็หวังที่จะไปหาผู้เป็นญาติผู้ใหญ่